สวัสดีครับ
เอาช่วงนี้ช่วงจองตัวนะครับ
บ่าวจับบ้านหน้าสวนพากินพาเที่ยวครับผม
ถ้าคณะกรรมการตรวจไว้ครับ
เมื่อนี้ผมกับผ้ามาเบิง
เหยียดแหขึ้นมาเลย
เพิ่นลงแหครับผม
นี่ขนาดได้พี่น้องเด้อ
ลงแห
บ่ได้ลาเว้นกันที่
อยู่บ้านคุยเชือก
ครับ
ตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามครับผม
อันนี้
นี่ครับเพิ่น
ถ้าพี่น้อง
นี่ครับผม
ถ้าพื้นลงไปโดยไม่มีสัญลักษณ์
แม่มาจากบ้านไหนครับผม
กรรมการบ่เตียงเลยพี่น้องเด้อ
แม่เรามาจากเชียงเงินครับผม
แต่ผู้การลักลอบลงครับนี่ก็คือ
เบิ่งมาน้ำกันครับเพิ่นสิลงหนองอยู่
คุยกัน ยาวอยู่
สามโมงครึ่งครับ อันนี้ก็เริ่มเตรียมตัว ครับแค่ก็หลายเตรียมสาเลยครับ
เออเอา
นี่ครับแค่เพิ่น
อันสิ่งที่ดีๆมอบให้กันกันระหว่างเสี้ยนแหกับผู้จัดนะพี่น้อง
หาตัวใดครับ
พี่น้องก็ต้องเข้าใจว่าน้องนี่
ยืนฟังสองร้อยแค่ว่าสี่ร้อยดิแค่
ราคาไม่ใช่น้อย และก็ไม่แพงเกินไป
ยืนฟังสองร้อยครับผมแค่สี่ร้อย เพิ่งไปน้ำกันครับ
สำหรับเพื่อนอยู่ที่โคกนะครับสามารถแท่นตุ่มได้เลยเด้อ ตุ่มหน่อยตุ่มใหญ่ไม่ได้สนใจครับ
ครับคนก็หลายเบิ่งบรรยากาศไปก่อนครับ
แทนตุ่มได้เลย
เบิ่งบรรยากาศไปก่อน เบิ่งป่าใหญ่คนนะครับเขื่อนเท่านะขาวๆนะครับทั้งหลังครับ เขื่อนบ้านคุยเชือกครับเขื่อนเปิดน้ำ
ตรงน้ำท่านไหน วางสองคนทีมสองชาย
ครับผมเบิ่งบรรยากาศ
หัวใจเดียวกัน
โอ้ยนอนถ่าก็มีบ่นะ กองเชียโอ้นอนถ่าเลยกองเชียบ้านนี่ <laughs> สามโมงครึ่งครับ
อาผู้ใดแทงแหลงฟังหมดลงหมดเด้อไอ้เด้อ
รอเวลาครับตอนนี้ครับผม เขาก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
ใจรักกับมัดจะฟังกับมัดลวดพูดไปนะ
ขึ้นไปพ่อกันครับผมอยู่บ้านเขา
ไอ้ท่านเราก็แจ้งแบบ
ตำบลกุดเข้าอำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นครับมื้อเรือนครับวันที่
บัดนี้พี่น้องเอ้ยเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วผู้ใดรักทุนเพิ่นบัดนี่ ทุนจะเสียเอามึงเป็นอย่างหนองนี่
วันที่สี่ครับ
โอ้ยพี่ดาผมว่าเมียผมว่าน้ำดอกผมยันเมียผมเสีย ใจเย็นๆนะบางลามันเสียแล้วก็เฮ็ดเอาไหมหาเอาไหมเออไปน้ำหาเมียข่อยจะก่อนเด้อ
นอนถ่าบรรยากาศ
เพิ่นจะไปฮอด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 ไอ้ฮอดละ นี่นะครับขอให้แขกรับเชิญ
ครับเอ้ย
เหลือเพื่อเพียงหลาย
ครับม่วนขนาดเลยครับบ้านเนี่ย
ถึงเวลาก็ไม่ได้สนใจปล่อยพี่น้องคือเก่า
นั่น ม่วนเป็นม่วนครับผมเป็นล่อเนี่ยครับช่วงล่อครับผม
ช่วงนี้พักผ่อนจะก่อนจะเข้า อีพอก็นี่แหละครับเราจะตั้งประเภท
อ่านี่ละอีสานบ้านเฮาครับ
ตัวนี้เรามาอยู่เวียงไทยก็ได้โดนแล้ว
อ่าม่วนไปแล้วครับเนี่ยม่วนแล้ว
ขอให้เล่าพี่น้องคนเบิ่ง
เบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันครับนี่ละความสุขของไทยอีสานบ้านเฮาครับผม บ้านนาสวนพากินพาเที่ยวของเฮาก็ได้ถ่ายทอดใน เอฟ ซี ทั้งอยู่ต่างประเทศอยู่กรุงเทพครับผม คิดฮอด อีสานบ้านเฮาไงเบิ่งคลิปนี้นะครับเด้อกลับบ้านบ่ได้ก็กดเข้ามาครับ นี่ครับผมนี่ละอีสานบ้านเฮา
อีสานขนาดแท้ก็เข้าใจหรอกครับ
อ่า ผู้ใดอยู่ทางไกลคิดฮอดบ้านฮอดซอง เคยหาอยู่หากินแต่ตอนนี้บ่ได้หากินกับเบิ่งคลิปของเฮาเด้อครับเด้อ
ถ้าเราก็ขอกันอ่าสามีเนาะพี่น้องเนาะขอให้มีแขกเราขึ้นแพร่ก่อน
บ้านนาสวนพากินพาเที่ยวครับผม ถ่ายทอดวิถีอีสาน ชาวบ้านคนอีสานบ้านเฮาให้เบิ่งครับ ครับ
จะวิ่งขวบได้คอยได้ตายล่ามอยู่ด้วยนั่น
ถึกแล้วครับผม เอาเริ่มนะครับผม
ขอพี่น้องจงสุขดีทุกค่ายทุกคณะทุกชมรม
เอา
ขอให้ได้ปลาละลายอย่าห้ามช่วย ห้ามค่อยพี่น้องวันนี้เจ้าที่เจ้าทางกับพี่ปุ้ยยาเพิ่นปล่อยปากมาพี่น้องเมื่อแล้วให้พี่น้องแค่เตาเป็นตัวตัวใหญ่
เบิ่งบรรยากาศครับเอาโดดแล้วครับบ้านนี่
ไม่พ่อใหญ่อยู่กับฝีมือของพี่น้องแล้วหลังจากนั้นวิรยุทธ์เมื่อตาที บริวารแห่ซอยมูเจ้ามูเจ้าเอาเอา
ครับผม
ขับร้านแล้วเย็นเสียเด้อพี่น้องเด้อดึงขึ้นเอากัน
เบิ่งมาน้ำกันนะครับเด้อผู้ใดสิมานบ้านนี่
ห้ามแท้
ห้วยพี่พ่อก็แหหน่อยก็มูแต่เจ้า ไปครับผม เบิ่งมาน้ำกันครับ
อ้าวปลาบูทองขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว
เอา
เอาไปดูตัวที่สองปลาตะเพียนพี่พับ
โอ้ปลาโดดครับผม เบิ่งน้ำกันครับว่าสิมีปลาหน่อยปลาหลายทำไมครับ
เอาพี่น้องทั้งหลายกันสุขสุขคนสุขกายสุขกระสุขชมลม อ้าว อ่าลงไปลงมันนะพี่น้องวันนี้พระเจ้าต้องวัดกันแล้วก็เป็นผมวัดกับพระเจ้าดิ
เอาขึ้นมาแล้วครับปลานิ่นใหญ่ครับผม
ที่พอแล้วเอาขึ้นมาหลายๆ
อ่าปลานิ่นตัวนี้แม่
อันนี้ตัวใหญ่
เกือบโลครับปลานิ่นตัวนี้ครับ
โอ้ยแห่พักนักคนครับขามขึ้นครับแฟลินไง
ปลานิ่นใหญ่ครับบ่อนี่ ปลาสลิดสักตัว
สามสี่ตัว
ปลา ปลาสลิดสามสี่ตัวครับปลานิ่นใหญ่ตัวหนึ่งครับ
เอาวัดครับคุณครับนะครับเด้อ เอาคนในบริษัทสัญลักษณ์หาไปบ้านแห่ก็ท่านกรรมการได้จับขึ้นมา
เอาเออตึกเลยให้พวกนี้ปลด ตัว ครับท่านนันเฮแหละครับผม
กระมังผู้ใดมาเอาได้นี่
นี่แหละครับ
ไปตัวนี้ไงบ้านเอาขึ้นมา ตัวนี้
คนหนึ่งมันพูดเตือกครับสามคนปวดบาทเนี่ยเอาโอ้เทียมนี่ได้เปรียบหมูไป อ่า
ไม่ต้องโดดน้ำ
แผนกเตือกเตือกอย่างเดียวครับแผนกปวดปวดอย่างเดียว ค่อยๆเฮ็ดเด้อปะนิ่นไง อ่า
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ครับ
อ่ามาตัวใหญ่เด้อ ครับตัวปะนิ่นเพิ่น
เอาปลาตะเพียนตัวนี้ไหน
นี่นะครับกระสั่งเพิ่นก็ย่างดีเด้ลงไปเขาเลย
ไป ปากกาเห็นทั้งสองตัวปลาเพียนไงตัว เอาแหที่ลงน้ำพี่น้องฟังของถึงกับว่าเป็นหยัง
ครับแพ้เพิ่นก็ได้กันทุกคนแล้วครับผม ครับแพ้
แหหนึ่งผลแหหนึ่งวัน เวลาท่านต้องซื้อบัตรด้วยครับถ้าบ่ซื้อบัตรเนี่ยก็คือ
ว้า
ส่วนที่ตลาดพี่น้อง
ช่วงนี้กำลังขมักเขม้นครับไผกับไผแล้วครับช่วงนี้ครับ เออ ตึกใส่กันแล้วครับบ้านนี่
เอ้ย เอาใช้บัตรแบก
นี่ครับมันเพิ่นได้ป่าใหญ่ครับผมคน
เตี้ยของถึง
นี่ครับแพะนี่ครับนี่ เสียสีน้ำเงินครับแพะคางแดงนะครับเพิ่นได้ป่าใหญ่ ป่ายังบุ
ผู้ใดมาบ้าผู้นั้นเสียใจ
เดี๋ยวผมหามุมให้เบิ่งตัวป่าครับ
พอ
โอ้ไปสวกไงครับผมไปสวกไง
ตัวไงเราดูสุภาพ เพชรฆาตมัดขาเป็นยังไงเนาะซุปมัดของเข้าเป็นก็มูบ่
นะครับผมผู้ใดเพิ่นก็ได้หลายครับ
ซุปมาได้กับมาได้เลย
อ่าผู้บ่ได้ก็บ่ทันได้ได้แต่ว่าก็สิได้คือเก่าหั่นละ
โอ้ ประเทศบันแบกว่าเปลี่ยนป่าจะกูสิน้อเนาะ
ครับผม
เอาขึ้นมามันยอมเลยห้องแค่นั้นเลย
ไปน้ำกันไปเรื่อยครับ
อ้าจะกองเชียร์กันแบกเข่าอยู่เบิ่มอยู่บาดเนี่ย
โอ้ยกวางเขี้ยพุ่น
ที่พอสวนกับพ่อน้อยนา
ทั้งนางทั้งพัดแหละครับพุ่นกวางเขี้ยครับ ผู้เตือกก็เตือกผู้เชี่ยก็เชี่ย
นี่พอเสียดเดียว
อ่า
อ่า
อีก อีกจักหน่อยก็เอื้อนเอาปลามาขายเตี่ย อ่าจักหน่อยอันผัวเพิ่นได้เพิ่นก็เอื้อนเอาปลามาขายแล้วครับนี่เพิ่นไปประจำครับไปทุกหนองครับนี่
นี่ครับจัดให้
เพียงไหนครับได้บ่
รางวัลที่สองสาม
โอ้แต่แม่เราเพิ่นครับ
ร้านในปลานิ่นตัวนึงก็ปลาตะเพียนนี่ละ
ฮะปลานิ่นกับปลาตะเพียนว่าซั่นแล้วว่านะไปเรากัน
ปลานิ่นตัวโลกกว่าค่ะ
ไป
นั่นทำ คุณปลานิ่นนั่นต้นแม่เราซ้ำนี่คุณน่ะ
ว้าตัวปลานิ่นนะครับผม
มันขนาดมันตึงแหบ่ค่อยออกเดี๋ยวนี้ นั่นปลาตะเพียนบาทเดียวนั่นแล้วอยู่นี่
นั่นครับ ปลานิ่นตัวละโลกว่าครับอยู่ในสวบครับผมอยู่ในสวบ
เอาลงเลยครับลงเลย
นี่ครับ นี่
ปลานิ่นตัวละโลกกว่าละจ้า
แอบข้างๆกันจับเอากันด้วย
เมืองของเราครับ ไอ้อันเพิ่งในแม่ปลา
นี่ปลาตะเพียนนี่เงินเดียวเดียวนี่แฮฟังนี่
นี่ครับผู้เป็นหมานมึงดูกับบาทเดียวได้ครับเนี่ยปลาตะเพียนครับผมบาทเดียวเลยครับเนี่ย
นี่ค่ะบาทเดียวนี่ค่ะบาทเดียวนี่ ปลาตะเพียน
แม่จากจากบ้านไหนครับ
เพียนแฮมันแบกจ้า
บ้านแบกเนาะ
มันแบกจ้ามันแบก
บ้านแบกครับผม เมืองแล้วกันนะครับเด้อ นี่ครับโอ้ยเราก็หมานครับอีก
ของเจ้าบางเนี่ยน่ะ
ของเชี่ยครับของเชี่ยเบิ้ง
สัตว์สัตว์
ครับผม มาจากบ้านไหนแม่
ว่ามันจะไก่อยู่ค่ะพุ่นละ
เจ้เอากับเปียเพิ่นเบิ้งเพิ่นเพิ่นหูจักเจ้าเนาะ ครับผมกดไปครับบ้านหน้าสวนบ้านกินบ้านเที่ยวครับผมที่ได้เบิ้งเจ้าของ
เข้าเมาเลยไอ้หนึ่ง
ยังไงครับหมานบ่
ทำทาเมาไม่ได้ว่า
เอาเดี๋ยวก็ได้ดอกพ่อเอ้ย
ปอบตัวนี้ทั้งทาเมา
ผู้เพิ่นได้ผู้เพิ่นหมานก็มีครับผม ปลาเพิ่นปลาโตครับอยู่ในสามันอยู่ประมาณปลาโตปลาโตนะครับปลาเพิ่นปลาโต
เขาจะเอาผัวไหม
เอาเป็นยังไงครับ
เขาได้ไปตันไว้
โอ้ยคู่นี่แม่คือซอยกันทำมาหากินครั้งนี้แต่นี่ครับเบิ้งตัวอย่างไว้ครับนี่
อาสูต่อเด้อพี่น้องเฮาเสี้ยนแหกันเลยวิริยศขอตัวไป
ให้ป่ายังเนี่ย หาจากไสเนี่ย
เช็คยอดจะเข้าท่าน
โอ้วันกุยเสียกนี่เนาะ
เอา
เอาวันกุยเสียกนี่ครับ
ไม่ได้ว่ากันเนาะ กินไม่ไว้ก็สบายแล้วล่ะ
นี่ละคนพื้นที่ครับ
ไม่ร้อยคือคุยเสียกมื่อนี้นะครับเนาะ
นี่ครับป่ามันจมจมป่าบ้างนะครับ
คุยเสียกนะครับเด้อมันมันออก
เอาป่าน้อยเก่าเก่าละป่าน้อย
จะมา
ครับ
เสียกต่อมันสีเสียก
โอ้สามคนครับซอยกันทิม
ขอบคุณจากใจจริงนะครับจากทีมงานนะครับจากทีมงาน
คนกองเขี้ยเพิ่นอยู่ป่ากล้วยเพิ่นคนบ่อยู่ <laughs> อ่า
เซียนชาลี เซียนวิริยุทธ์
จังสิล่ะครับ
หรือว่าวิริยุทธ์ฟาร์มนะครับเนาะแล้วก็เซียนอมอนนะครับเนาะ
ปลายังในถุงปุ๋ยนี่
ขอบคุณพี่น้อง ที่ไทยทุกชมรม
ปลานิ่นใหญ่ครับอยู่ในถุงปุ๋ย
อีพออีแม่นะครับเนาะอีพ่อสวงกันมากนะ
ของเพิ่นก็ค่า
วันนี้แม่โอ้ยดีใจหลาย
ตึกแหอยู่ครับก็บ่รบกวนเพิ่นดอก
พอสวงเราอยู่
มันสิเสียเวลาตึกแหเพิ่นครับ
ทายหินนี่เด้
เอาเขาไว้ท้ายไปน้ำกัน
มาจุดปวดละว่าเข้า
อ่า
ข้าวถึงลอยๆ
สิได้นุ่งไปสร้างแซงเมือง
อีพอดาวสอนหรอกว่า
ทางเสียงเอา
อีพอดาวแล้วแชมป์ไม่ได้อะไรอีพอดาว
หันจ่าได้เพื่อนบ่ไปเตี่ย
บ่สิไปสร้างแซงจ้า
แล้วแชมป์เล่าแชมป์ไปยี่นะ
ทางเสียงอยู่ไสครับ
เราบอกว่าเห่าลอยๆ
อยู่ อยู่บ้านสร้างแซงอยู่ตำบลวังไส้จ้า
เปล่าเนิ่นๆตัว
โอ้
แดงพี่ใจได้แดง
ตำบลวังชัยอยู่
หมานปะ
น้ำพองนี่เนาะ
จ้าปุ่นปลานิ่นใหญ่อยู่ทั้งแพง
อืม นะครับมาปล่อย เอฟ ซี เพิ่นว่าเพื่อนเพิ่นสิไปบ้านสางเทียงครับ เพื่อวังชัย
เอาผู้ละสองผืนก็สิพ่อดีเราครับเนาะอ่ามันจอกันธรรมดาผู้ละผืนสองผืน
น้ำพองครับผม อืม
เบิ่งแย่งกันนะครับเนาะ
ตำบลวังชัยเพื่อน้ำพอง
แต่ครบ
พี่ไอ้ครับนี่มาเบิ่งพี่ไอ้น้ำเพิ่นครับบัด
ในช่วงเวลานี้ก็ขอประชาสัมพันธ์หนองป่านะครับเนาะ
ใส่พี่ไอ้
พี่ไอ้พี่ไอ้
น้องใดก็สร้างได้แต่ว่าจะเจอน้อง
โอ้พี่ไอ้ไงครับเบิ่งเด้อผู้ใดบ่รู้จักพี่ไอ้นี่แหละป่าบูครับป่าบู
น้องดังสัตว์โคกสี
ธรรมดาเขาให้ร้อยนึงก็ได้
อ่า ป่าพี่ไอ้ คนครับ
น้องดังเจ็ดแปด
ซอยกันผู้นึงผู้นึงจับจอมไว้ผู้นึงกับป่าพี่ไอ้
ดังนะ
ครับคน
วันที่หกเมษายนนะครับบ้าน
ให้ด้วยได้ได้ยักตัวแล้วในในกระสัง
มีปลาอยู่สองสามตัวปลาปลา
เอา
ค่าเหียหาเส้นหกเส้น
เนี่ย
คนครับป่าเพิ่น
เดี๋ยวเด้อพ่อลุง
บัดฟังบัดฟัง
เอา
สองร้อยเพิ่งจะว่านแหสองสามบาท
คุ้มค่าดอกเดี๋ยวก็ได้
สี่เนาะมือ
เงินสองร้อย
ที่สี่
ครับ
ขวาวอำเภอ
แลกกันครับสองร้อยหาอยู่หากินเนาะ
ปลากระโห
ขันบ่เสียเงินเพิ่นก็จะไว้ลงน้ำ
ไป
นี่แหละครับ นี่ครับเด้อนี่แพ้นี่เบิ่งน้ำเพิ่นครับนี่เพิ่นได้ประจำครับเสียไล่ๆนี่ครับ
อันนี้พอดาวฝากมากับทีมงานเพิ่น
อืม พอแล้วว่าผู้นี้ถือกดีก็มู่ว่าซั่น
ต้นสังเนาะ ต้นสังวันที่หก ผู้หากัน
โอ้เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งปลานิ่นไหม อ่าตัวบาทเดียวครับ
เนี่ยไอ้คน
พุ่นเบิ่งนะเบิ่งน้ำกันเลยครับนี่
ฟังมาเด้อ มาบอกดูแต่ว่า
ได้ทุกบาทเลยครับผู้นี้เพิ่นตึกบาทใดเพิ่นได้บาทนั้นครับ
นี่ล่ะพ่อพ่ออยากไล่
ปลานิ่นตัวละโลห้าหกตัวครับ
มาวันที่สิบห้าครับวันที่สิบห้า
อ่าปลาบูก็ได้สู้บางจักบาทได้ไอ้
วันที่สิบห้าเมษาย
ยกแหจักบาทนะครับ
นดีบ้าน
<laughs> เพิ่นบ่ได้ยินครับผมมันไกลผมก็ซูมคอยเบิ่งครับ ผมก็พยายามหาภาพให้ดีที่สุดล่ะครับให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง
พี่น้องปลา
อ่าหมานนี่ลีครับเพิ่น
จัด ไปสู่ตำบล
อ่า ถึงทุกบาทเลยสิพ่อ โอ้ได้ทุกบาทเลยครับ แสดงว่าตัว อันเพิ่น เอาเพี้ยลงมันสิเถียกมองอ่างป่าครับถือว่างป่า เพิ่นนี่ได้ทุกบาทเลยครับผู้นี้ครับ อ่า แต่ว่าก็ได้กันทุกคนแหละครับ โอ้ปลานิ่นใหญ่บนปลาปลาบูใหญ่ครับบน บูนะตัวใหญ่
อนุญาตให้เสี่ยงตังนะครับเนาะอ่าเก็บไม่เก็บหยังซอยกันได้นะครับเนาะร่วมซอยกันได้
ครับผู้นี้ครับ
แต่มันหกนะครับเนาะ อนุญาตให้เก็บซอยกันได้นะครับเด้อ
ครับมึงแม่แล้วปวดป่าแม่มาจากบ้านไหนครับ
กาฬสินธุ์จ้า
แม่มาจากกาฬสินธุ์แต่ว่าไกลวันไหนดอก พอไปพอมาอยู่ ครับเราปวดมึงอีพอแล้วเป็นคนหอบแหขึ้นมาได้บ่ล่ะพ่อ ไปยัง ปลาตะเพียนครับตัวหนึงครับ อืม อายุ อ่า พอได้อยู่ได้กินแล้วนะมีแม่แล้วครับแหหนึ่งเพิ่นตึกแล้วเพิ่นไก่เท่าแม่แล้วเป็นคนปวด ปลาตะเพียนครับ คุ้มค่าเราไปสองร้อยแม่
ตั้งในคาอยู่
บ่ทันได้ค่าอยู่
โอ้ยเจ็บก็ไม่ได้สักตัวเลย
อ่า ครับแค่สองเพียว่าเพียใดสิมัน
ว่าแค่นี้ก็น่าตามแล้วแค่แรกนี่
อืม
มาตามตึงๆแล้ว
นี่แหละครับเนี่ย หัวหน้าเพิ่น
เต้นเอาขึ้นเด้อ
เสี้ยนบั้งไฟแหละครับเนี่ยเอาขึ้นมาแล้วครับ ไปอ่ะปลาบูเตี้ย ปลาปลาบูใหญ่ครับนี่ละปลาพี่ไอ้ครับปลาพี่ไอ้ ปลาพี่ไอ้เด้อเบิ่งเอาปลาพี่ไอ้ ปลาโต ว่ามันเจียงตะเหรียญบังไฟเด้อเนี่ยตึกแหกับเจียงเด้อเนี่ย เอานี่ครับเสี้ยนเสี้ยนบังไฟ
ลูกครับนี่ไปแม่ไปข้างอยู่เทิงบุญ
เสี้ยนบังไฟมาตึกแหกับหมันด้วยกันครับ เบิ่งเอาครับผู้ใดหูจักเล่า นี่ครับมันเบิ่งอีเมียเมียเราสอนเด้อนี่ เอามามาห่างแต่เมีย มาห่างแต่วิ่งเจ้ายังไงไม่ใช่ได้กุ้ง พอเอาปลาเตี้ย
กินดูแล้วไปเอาปลากับหอย
เอาอีแม่เราส่วนปลากับหอยท่าน นี่เราผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าเมียเด้ผู้เฒ่าก็ เราบ่เกิดกินดอกแต่ว่าเรามักหา
พี่น้องให้ปลาขึ้นมา
ครับเมืองเป็นเป็นไงไอ้เป็นไง โอ้ตะกว้างกับบูกันครับ ย่างเลยตะกว้างกันเลย อ่าเอาเบิ่งมานั่งกันครับ เอาไปยังก็เตือกใส่กันทั้งกัน
เอาปลาบักไฟที่ขึ้นมาบางหันปลา ไม่ใช่แม่ใหญ่ๆแบบนี้ เอาถ่ายรูปจักบาทนะถ่ายรูปจักบาทนะ
ส่วน นี่อันนี้อีแม่นี่ อยู่ข้านไหนแม่บ้านเฮานี่ติ
จ้า
โอ้ยแม่ก็คนพื้นที่นะครับบ้านคุยเสียครับ อ่าเขาหาสอนมาโอ้ปลาตะเพียนไงครับบังนะครับ เอา ตากว้างกับบูน้ำลุยให้เบิ่งนะครับนี่ เอามึงบรรยากาศไปน้ำกันครับ มึงก็คักเลย นี่ครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับ อ่า ถ่ายกันเห็นเห็นชัดๆเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาทีมงานของเฮาเนี่ยนะครับเด้อ
ฟังเลยเด้อพอเอ้ย
เอา คนอีเมียเราก็หาหมักหอยเราเก่าเด้อ คนเราทุกแนวแหละหมักหอย
เอา
หอดฤหอดฤดูกาลก็ลงปางสิล่ะ
เออนี่แหละพอเรา จากบ้านไหนพ่อ
น้องคู่สิเงิน
พอเรามาจากหนองคู่เชียงยืนครับ
น้องคู่สิเงิน
อ่าหมานไปนี่หมานไป
ได้หลายอยู่เบิ่งอยู่นี่
เอาได้หลายแล้วครับคนคนทีมงานเพิ่นแมนหมดแล้วครับทีมงานเพิ่นครับ คนทีมงานเราโอ้ตะกว้างกับทุ่มเทขนาดครับผมเพื่ออยากให้ เอฟ ซี ของเฮาได้เบิ่ง ภาพไปดีลุยเลย เอฟ ซี ตากว้างกันเลย น้ำเพียงเหี่ยวในบุ ครับยังไงพ่อ ยังไงเฮา โอ้ยทุ่มเทขนาดตากว้างกันเลย ห้วยห้วยห้วย ก็เปลี่ยนแต่เลือกแต่ทางเนี่ย ว่ามันเลือกทางไหนเพียงเหี่ยววะนี่ ของป่าใหญ่มันครับ
มือมามือมา
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
บอไปได้อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำนี่ทำนี่
เออเบิ่งป่าใหญ่มันเล่าครับนี่ เหียฟังสองร้อยครับ
ไปไหนไปไหนเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
ครับ
ไปไหนไปไหน ถึงส่งเพิ่นมาแล้วเพิ่นน่ะ
ป่าในไง ทีมงานบ้านคู่เนาะ
น้องคู่น้องคู่สิยืน
ทีมงานหนองคู่เชียงยืนครับผม
เบิ่งให้เพิ่นแน่นั่น
อ่า
พุ่น
ป่าใหญ่มันครับ
ไปใหญ่ไปใหญ่
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาสองร้อยเด้อครับเนี่ยพุ่น พุ่นป่าในไง
ไง
ปลา
ปลา
ปลานิ่นครับ
ปลาเพี้ยน
นี่ตัวละโลครับปลาตะเพียน
เอาเลยเอาเลยเอา
โอ้อยู่นี่ครับปักยี่สิบโลพุ่นละ
คุ้มค่าอยู่ดอกคุ้มค่าอยู่
คุ้มค่าแล้วครับบัตรสองร้อยครับผม
คุ้มค่าอยู่ดอกพี่น้อง
อ่า
มาพ่อพัดมาเรื่อยๆ
นั่นเอา คนนี้พ่อ คนครับเมียเราได้ปลาตะเพียนมันใส่ด้วยเมียยกบังเมียแม่ปลาตะเพียนเจ้าหัน คนครับวิ่งแน่นี่ เมียเราใส่ปลาง้อมครับมันตึกมามันมาเฟี้ยฟัง มาจากบ้านไหนเจ้า
มาจากนนตุนนเน่าตำบลเมืองทีมงานอามาทั่วนะ
โอ้ทีมงานมาทั่วครับผม
ขอนแก่นสุรินทร์
ครับ ไปใส่เบือน
ท่านมีโปรแกรมอยู่
พอเบือนขันมันมีโปรแกรมก็ไปบ้านเขาครับเพื่อมันจ่าจังหวัดขอนแก่น นั่นบ้านเขา สองร้อยสี่ร้อยกันละครับ
ปลากระโหว่ะ
แค่ฟังเพิ่นก็ว่าหลายอัน นั่นจักบาทนี่คือได้โพดถึงแม่จวมให้เบิ่งจักบาทนี่เพียง เออ
หลายหลายครับหลายเนี่ย
เอ้ยเบิ่งครับบาทนี่ต้น ปลานิ่นนะตัวละโลกว่า
ฟังครับสองร้อยฟังสองร้อย
ฟังสองร้อยได้ครับเนี่ยคุ้มค่าแล้วแต่ปลานิ่นตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับเนี่ย อ่าตัวเอาเอาเอามันมันครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ป่าบูใหญ่ไหมพ่อ ผมปวดแต่ขายผมนะพ่อเด้อ ป่าบูใหญ่
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ได้ได้ครับได้
เอาเลยเอาเลย ถุงมาใส่ร้อยหนึ่ง
มีบ่
ไม่
ถุงมีบ่ถุงเอาอีหลีได้ผมอ่ะ
ผู้ใดคิดว่าเจ้าของไงขับมา
มาแล้วครับอุ้มมาแล้วครับสั่ง อันจักโลไอ้มันจักโล
กิโลหาครับ
สี่โลหาครับตัวนี้ครับ
ตอนนี้เสีย
ยังไงแม่หมานบ่
แข่งขันกันผู้ใดหลาย เลยหลายเอฟซีเอา
ปลายัง โอ้ปลานิ่น เอาหาไปเรื่อยครับ
ไว้ลงไปเพิ่นตึงเอาไหมนั่นน่ะ พี่น้องไม่ต้องห่วงได้ขายเถอะ
ปลาเพิ่นครับ
เอาเจ้าของรถแมคโครนะครับประกาศอีกครั้งหนึ่งเด้อเจ้าของรถแมคโคร ส่งตัวแทนมานะครับเนาะเป็น ขี่รถแมคโครมาเด้อผู้ขอจังเสียให้ป่า
เบิ่งดูได้หลายขนาดนี้นะตัวใหญ่ครับผม มนุษย์ละพูละสามสิบกิโล
ประกาศหาคุณพ่อผู้ใหญ่ไพศาลพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะทั้งสองหมู่ อยากกินปลากับมาทางไปเด้อทีมงานเฮาสีฝากติดตอนนะครับเนาะ
ที่ที่มันผ่านมา
พ่อกันตอนรับลมหนาว
ครับ
ไอ้หนุ่มผมยาวครับได้ยินแล้วโปรดทราบโปรดทราบ
ครับ
เอามาฝาก
เจ้ายังมีชีวิตอยู่ว่าเอาปลาขึ้นมาขายเดี๋ยวนี้ เวอร์ชันเจ้าจะได้นอนนอกมุ้ง
ปลานิ่นเฮาครับ
มีความตั้งใจนะมัน
ตัวใหญ่
ขอให้หอดมือ
เจ้าจะได้นอนนาโทรทัศน์เด้อมาแรง
ปลาตองก็มีปลาตอง
สาวลาวไต
อำเภอเลย เอาปลาด้วยครับพี่น้องปลาด้วย ทีมงานรวยลายเอฟซีนะครับของพ่อไรบ้านแฮด ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องปลานิ่มมาละสองลูกนะครับลูกเคิน นะครับปลานิ่ม
ได้โซ่ด้วย ปลาแล้วครับ
ปลางามครับ
ปลาครับตัวคน
เยอะ เยอะมากๆเลย
ที่เราใหญ่ครับผม ครับผมเบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อบรรยากาศตลาดของเราครับผม
ออดิโอ
ครับโอ้ยบางแม่แล้วจมมากครับจมก็ไม่ได้ผม ได้ครับเนี่ยหลายผม
ครับมาซื้อปลาเด้อปลานิ่มครับปลานิ่ม ครับนี่ตัวตัวนี้ครับโลกว่านะครับเนาะ
ครับปลาเพิ่นครับ
ปลาดิน ราคาหน้าบ่อคุยกันเองคุยกัน นะครับตามสะดวกตามสบายนะครับสำหรับราคาปลานั้นคุยกันครับแม่ค้านะครับเด้อ ใจเย็นๆนะครับ
โอ้ยครับปลาในใหญ่ จักโลครับเนี่ย หาโลสองครับ หาโลสองขีดครับมาจากคำใหญ่ครับผม โอ้มันมัน
ไปจักหน่อยนะครับ
มาจากคำใหญ่ครับผมหาโลสองขีดครับปลาในใหญ่ครับ โอ้ยผู้คนหมานกับหมานไม่ได้ตัวใหญ่ครับปลานิ่นก็คุ้มค่าแล้วตัวละโลกว่าพุ่นเนาะ
ยืนฟังนี่น่ะยืน
เออ ยืนฟังสองร้อย
เออ
นี่ครับเฮียนี่มันได้ปลาใส่ดูโชว์เนี่ยโชว์ปลาใหญ่เนี่ย
ปลาน้องเงี้ยชื่อหรอครับ
คนครับตัวปลานิ่น ปลานิ่นกับปลาพี่ไอ้ครับ
กับปลาน้องเงี้ย
ปลานิ่นใหญ่ตัวละโลกว่าเอา ครับตัว ยังมีไปเรื่อยๆอยู่ครับป่าพระท่านนี่หมดครับผม ผู้ใดผู้บ่ เอาครับเบิ้งเบิ้งบรรยากาศไปน้ำกันครับขอบฟังครับ เนี่ยฟังสองร้อยครับ พี่พ่อมาจากบ้านไหนพ่อ มาจาก มาจากขอนแก่นครับในเมืองขอนแก่นเฮาล่ะครับยังไหนหมานบ่แม่
โอ้ยบ่เป็นตางวด
เอาก็จะบ่คุ้มค่าที่สองร้อยเฮา
ได้ตัวเดียวได้ปลานิ่นตัวเดียว
เดี๋ยวปลานิ่นตัวหนึงเอาพอได้ปิ้งสวยเก่าละ อ่า ครับผมบรรยากาศบ้านเฮา เอา ผู้หมานเพิ่นกับหมานอยู่นั่นล่ะพ่อ เออ เอาแม่พ่อจะจอบไปยัง ฮะ จอบไปยังจอบปลาคอติ ใหญ่แล้วเพียงไหนได้หลายบ่นั่นน่ะ โอ้ครับจมจมให้ผมบ้างแน่นั่น
จะว่าเงินพี่เด้อ
โอ้เราก็ได้อยู่ครับสองร้อยสองร้อยก็คุ้มค่าแล้วครับปลาตองกายง่ายมันเพื่อน
วันที่สี่อีกน้องหนึ่งน้องเชิญร่วมจับปลาบ้านจางแซงตำบลวังชัยอำเภอหนองพอกจังหวัดขอนแก่นปลาหาปี
ทำไมเตี้ย ผมคนเอาขึ้นปลาเตรียมซ้ำไหมนี่ถ้าปลานิ่นตัวละโลกกว่า ครับ
ฟังวานโลกมิตรใหม่
ไม่ก็หลายเนาะก็ธรรมดาแหละครับ มีไม่ก็มีปลาผลกองเขี้ยเพิ่น
ผู้ที่ได้ที่ได้
ฮะ
กินข้าวนะครับกินน้ำหวานนะครับ
เดี๋ยวไปสั่งโลกอยากอายเพื่อน
ปลาเพิ่น
ห้างนะพี่น้องเนาะ
ร่วมกันยังสิบพอโลอยู่เลยนี่
สี่ร้อยตินี่
สี่ร้อยแล้วนี่สองผืน
โอ้ โอ้ย ตัวละร้อย เอาเก็บเอาไว้ไปก้อยเอา โอ้ ผู้ใดผู้บ่ได้คือกันล่ะครับผมผมทายมากกับผู้ได้หลายก็ได้หลายผู้บ่ได้เพิ่นก็ว่าสี่ร้อย
เซียนมอดนะครับ
สี่ร้อยบ่ทันได้อยู่ซั่น แหสองผืนครับแหฟังผืนละสองร้อยเพิ่นร่วมกันสองผืน
ย่างดีนะครับ
แม่นครับแพ้เพิ่นได้นี่แต่ปลานิ่นตัวใหญ่ ขายอยู่พุ่นจนว่านั่นเด้อโลละเจ็ดสิบบาท ถ้าไม่ได้เฮาก็ไปซื้อใส่จักสามโล ไปตัวไทยบ้านว่าตึกแหได้ก็ได้ดอก
โอ้หาปลากินต้มไก่
อ่า จับปลาเพิ่นครับ
ไปในความคิดฮอดเพลียอ้อมกอด
เออสองร้อยนะครับลงปลาในใหญ่วันนี้
ยามเหนื่อยใจ
ตัวนี้ว่ามันสามโลสี่โลมันที่ปลาในใหญ่ตัวนี้ครับ
อยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจหูบ่ได้โปรดรับไป
จากบ้านไหนหน้าเจ้า
ของพ่อใหญ่เพิ่น
เพลียอ้อมกอ้ด
โอ ครับผม
เติมบุญไอ
โอ้ผู้เพิ่นหมันกับมัน
ยามเหนื่อยใจ
เอาครับผมเบิ้ง
อยากฟังเสียงใจเธอคือความหมาย
คนเบิ้งบักหอยเพิ่นครับบ้านนี่
ของใจไปตามดี
ครับผมแหฟังครับ
ได้เป็นเคยเมืองสี
โอ้ผู้เก่าท่านนี่แหม่พ่อกันอีกแล้วเมื่อนี่พ่อกันอีกแล้ว อ่าเพิ่นว่าไทยแน่ว่าท่านว่าบัดเบิ้งคักๆพุ่น
อยากกลับไป
พุ่นเป็นไงครับแหฟังสองร้อย
สมอยแค่แค
นี่ครับผู้เก่าอีกแล้วครับ
่
เดี๋ยวพ่องวดหน้าเดี๋ยวเอาเสื้อมาให้เด้อ
อ่า
ได้
มื้อนี้หมดแล้ว
เอฟซีเอฟซีนั่นนี่
บันได
เอฟซีนั่นนี่
ได้ปลาในตัวหนึ่งขายแล้ว
เอฟซีนั่นนี่
จ้า
ไปขอทันท
เดี๋ยวบอกเบอร์โทรไว้น้ำแน่ นี่ละ
ี
เบิกบ่โทรไป
เดี๋ยวผมสิโทรไป
คงได้เป็น
พ่อกันบ้านสำโรงนะครับเด้อ
สำรองยังพ่อกันพะนะ
ครับผมพ่อกันสำโรงถามเลยครับท่วงเลยเด้อครับผมนี่ เอฟ ซี ครับผมนี่ครับมาพ่อ เอฟ ซี เฮาเพียครับผม
แฟน
เพียเฮา
แฟนสาวเมือง
เว้ย
แคว
ผู้ได้หลายป้าตัวเบิ่งนะครับเด้อโอ้ เดี๋ยวเด้อป้าครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
วันที่สิบห้าของที่บ้านหนองแค้นกันเรากันนะครับตำบลศรีสมอำเภอกันทราวิชัยจังหวัดมหาสารคามน้องเทียมนำ
ของแพ้นะครับนี่ บนรถสี่สิบโลครับแพ้นี่ บ้านน้องตูมครับนี่น้องตูมน้องงูเหลี่ยมเฮานี่ละ
สำหรับวันที่ยี่สิบสี่นะครับเด้อนั่นก็คือ บ้านหนองแว้งครับ
อ่า บ้านน้องตูมน้องงูเหลี่ยมคือกันครับ
ตามตำบลหนองแว้งนี่แหละพี่น้องอำเภอจุมแยง
เอฟ ซีเอฟ ซี
ใกล้ๆบ้านหนองบางยานี่แหละครับ จังหวัดมหาสารคาม
พ่อกันบ้านสำโรงยังถามเอาเสียนะพ่อนะ
โอเค
ครับผมพ่อกันเอา
รักน้องจอมเบาจากนางเอกสาวหนึ่งในสยาม
ครับโอ้ยแน่นอนครับมาพ่อ เอฟ ซี
จ้า
ผมก็ว่ามาหัวตะพ่อนี่แหละครับเนี่ย แล้วว่าทายป่าเนี่ยท่านบางแยกนาเบิ่งมันมัน เอฟ ซีครับป่านี่
กูเก่า
อ่าผู้เก่าผู้เก่า
อ่าโอเค
กันบ่เว้ากับบ่หัวบ่นัวกับบ่มวนคือว่านะครับ
ครับ สำหรับ บ่าวจับบ้านนาสวนพระกินพระเที่ยว
ผสมผสานเจียจาชี้โจยกันไปนะครับ
ก็ได้ พาพี่น้องรับชมการลงแห อยู่บ้านคุยเชือกตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคาม
ได้รถนะครับทะเบียนอย่างน้อยครับ
มื้อนี้ก็ ถือว่าผ่านครับผม
แปดเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับแปดเก้าเจ็ดเจ็ดเด้อ
น้องสิบกว่าไร ผู้ได้หลายก็ได้หลาย
นะครับ
ผู้ได้พ่อกินก็ได้ครับผม
ขยับรถมาเคลื่อนรถของท่านนะครับผม
ปลานิ่นมันตัวใหญ่ปลาบูปลายี่สก
นะครับ ทีมงานเพิ่นที่กลับบ้านแล้วนะครับ
ครับสำหรับ คลิปนี้ก็
รถ
บ้าน
รถขวางอยู่นะครับบ้านเพิ่นอยู่ไกล
หน้าสวนพระกินพระเที่ยวของเฮาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้
มาจากอำเภอนาเชือก
ขอให้ เอฟ ซี
จังหวัดมหาสารคามตัวเนาะ
ที่ชอบก็คอยกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตาม
นะครับพี่น้องทั้งนาเสือกนะครับกำลังจะเดินทางกลับนะครับ
ทีมงานของพวกเฮาเลยนะครับเด้อมื้อนี้ก็หวัดดีครับ